แกสั่งเนาะ
มาแล้วจ้าแม่ค้าไทย
มาแม่มาแม่
สองพันยี่สิบสองนะ
เออ
อันนี้ใช่ไหมที่สั่งรอบนั้นอะเต้าหู้นี่ใช่ไหม
คะ ใครสั่งแก ใช่แล้วมาจะนาน ตั้งแต่ปีที่แล้วจำไม่ได้ คือไรแท้วะ
แล้วก็อันนี้ อันนี้อย่างละถุงเอาถุงมาปะเนี่ย เดินมาแต่ตัวอีกแล้ว
นี่เด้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 ถุงปาดมะม่วงนะคะ ทุกคนมะม่วง
ผักหวาน
สวยๆนะคะ ของเพิ่งลงนะคะ
เออ
ใครสนใจมาเด้อ
ผักหวานผักหวาน
ผลไม้
เอ๊ะถั่วพูเมี่ยงคำ
ในในถั่วพู
อยู่ข้างหน้าเลยจ้ะ
ก็ผู้บอกเจบุ๋มเลยแล้วมัก <laughs> พี่น้องมาเด้อนะคะ ทุกคน
ข้าว
ผักบุ้งสดสดสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ลองว่าข้าว
มะขามเท่าไหร่ตั้ม
นะคะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
มะขาม
มีทุกผักนะคะ
อุ้ยผัก
ที่เอิ่มประเทศอังกฤษนะคะทุกคน
นี่นี่มะขาม
ผักมาขายหนาบ้านเลยนะคะ
อัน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 เดี๋ยวขอดูลิ้นฟ้าขายไง
สดสดๆผักอีตูผักแมงลัก มีหมดนะคะ
ของมายังยังไม่รู้ราคาเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
ใบแมงลักสดๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ผมจะเหมาพี่ผมบอกจะเหมาหมดเลยนะคะ
เห็นหยังก็อยากได้
พี่บุ๋มแล้วสิเหมาเบิด
มีข้างล่างมี
ของเพิ่งลงนะคะ ใครสนใจมามาเลยนะคะพี่กัดเอ่มบ้านยิงนุชนี่แหละมารถนะคะมาส่งหอดหอดหมองนะคะ ได้กลิ่นเหมือนทุเรียนเลยนะคะ
นี่เต็มกล่อง
เออเป็นของ
นะ
นี่ไงเต็มกล่องเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยฟ้าทุเรียน ให้น้องนุ่นกันนะกล่องเท่าไหร่จ๊ะ
เอ่อ
มามา
กินก่อนกินทีหลัง
สิบเจ็ดเก้าเก้า ไอ้มะขามสิบห้าค่ะ
กินก่อนนะคะ
โลหนึ่งมีพริกเกลือด้วยนะ
เออ เออเอาเอาก็เอา
ทุเรียนให้ให้ลูกสาวนะคะ
เห็นไหมนะพริกเกลืออยู่แถวๆข้างๆ
เออ
ทุเรียนมีแต่สวยๆนะคะ
โอเค
มีหม้อแกงก็มีค่ะ
ทุเรียนไม่กินชาตินี้ก็รอกินชาติหน้านะคะทุกคน
กินซะเดี๋ยวเดี๋ยว
กินซ่ามาสันไหมคะมา
เดี๋ยวจะลาโลกก็จะไม่ได้กิน
เออเดี๋ยวเขาสงครามโลกนะ
ถ้าหมูกรอบกรอบเมื่อกี้กุ้งตายมันเอาไปแล้ว
อ่าหวานไหม
หวานอยู่
ใจดีชอบกินเอาค่ะ
เออนั่นน่ะ
ไปไปไปทางนั้นเลย
เมื่อกี้กุ้งมันเอาไปทั้งสาม
เออ
ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะจะไปไหนต่อไหมเนี่ย
ไปดิจ้า
อันเมื่อนั้นมาทางเฮาอันเด็กโพดเนาะ
ผักหวานผักบุ้ง
เออพอบ่ได้เห็นมันบ่ล่ะโอ้ยผักกระถิน
อ่า
เส้นสดมีโยก
เมี่ยงคำพี่น้อง
กระถินแกะกระถินแกะ
ข้าวทู เมี่ยงคำน่ะอร่อยเด้
ชิม นะ
เออ มันดี
อันนี้สามกล่องสิบแล้วที่แกว่า
เนี่ย
เอามา
ไปสามสองสิบเอามา
เอาไปผัดสิ
มีเต้าหู้ มีสตอ
ซื้อแบบนี้ดีกว่าพี่บุ๋มเราซื้อเป็นหน่วยมันมันเนาะนี่แต่เมียง
เออ เออ นี่
มีเต้าหู้สตอขี้เหล็ก
แต่แต่
สามกล่องสิบปอนด์นะคะไม่ใช่สิบบาท
อ่าแต่หน่วยมันอ่ะหน่วยมันมันได้กินเปลือกมากเปลือก
เออบางคนเขาเอาไปย่างกินเปลือก
เห็นไหม
เออ กินเปลือกมันหอม
โอ้ มันได้ feeling ใช่ไหม
เออ
อันนี้ลูกสาวบอกเอานี้ให้หน่อยมาสัน
ไม่ไม่ใช่อันนี้แหละอ่าอันนี้ไม่สามสิบเหมือนกันนะสามอัน
น้องนุ่นนะคะฝากให้คุณแม่ซื้อเอ่อ
อันนั้นถูกกว่า
อ่าโอเค
อันนี้นะคะ ทุกคน
สั่งเนาะ
เอาเอากองไว้นี่ก่อนนะคะกองไว้นี่ก่อนแล้วค่อยให้แม่ค้าเช็คนะคะ
เดี๋ยว
ทุกคน
แจกได้ ทุกอย่างแต่มันไม่ทัน
มีขนุนด้วยนะคะ
เดียว
เข้าใจค่ะ
ขนุนสวยๆนะคะ ทุกคน มีผักขี้เหล็กด้วยนะคะ นี่แม่ค้าไทยนะคะ มีหอดข้าวหมากนะคะเพื่อสนใจ
ไหว้ไหว้พระไหว้เจ้ามั้งไหม
ไม่ค่ะบัว <laughs> บ่ไหวไหวค่ะ
ไม่มีมะละกอมาใช่ไหม
อันส่วนมากก็ไหว้ไหว้แต่ต้นไม้นะขุดหวย
ยังไม่มีจ้ะ
<laughs> เราจะไปดูฝั่งนี้นะคะทุกคน
เออกับสายไหมใจดีค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมถนนบ้านอย่างนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีพริกขี้หนูสวนก็มีเด้
ไหนไหนที่เราสวนเออ
นี่ อ่าสองห้าสิบ
ตับมันพริก
นี่นะคะฝั่งนี้กล้วยพร้อมพี่น้อง
เออ แต่งสวยเลย
กะเพราโหระพากะเพราเนี่ย
กดกล้วยดิบนะคะกับนี้นะคะกล้วยน้ำว้านะคะ
ต่อพริกทอดพริก
อันนี้ก็ โอ้ยพี่บุมดูอันนี้พูน่ะ
นั่นแหละถามอยู่ว่าเธอบอก
มันไม่
อันเนี้ย
เออ
กี่มันไม่กี่แพ็ค
มักลิ้นไฟอ่ะลิ้นไหมนะ
เล่นค่ะ
ไม่ใช่
คะ
อันนั้นมันแพ็คหนึ่งใช่ไหม
เออ
ลิ้นฟ้าลิ้นไม้พี่บุมได้เห็นแล้ววันเนี้ย
มันเยอะไป เห็นแล้ว
มันมาจะอดได้บ่ล่ะ
เออ
ก็จะเอาไป เดี๋ยวหนูไปกะเอา เดี๋ยวหนูไปดูรายการกิน
ไม่กล้าเอา
ทั้งหมดนี้แล้วแล้วมันจะกินหมดเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าก็แกะเอาสิ
เออ
มีตั้งหลายหนอว่ะพี่บุมเอาไว้เอาไว้
เออเอาว่า หนอใครไงหนอ
นี่
งอ
สดๆนะคะ
นุดนุดเดี๋ยวพี่เอาละโตะแกงเอาเครื่องผักฉะ
มันไม่กี่หน่อในนั้นดูสิ
เจ้ามันสิแซ่บบ่หนูแกงมันก็เจ้าดิ
หยิบมา แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปมาเดี๋ยวขอดูราคามันก่อนนะกินไม่แพง
เจ้าเจ้าแกงเจ้าดิ พี่บุ๋มว่าแกงแซ่บนะคะน้องใหม่
ไปดักทานแล้วกินไม่แพง
พอมืออื่นทำงานนะเออ
มา ไม่อยากสั่นสั่น
ไอ้พวกนี้มันต้องชั่งไง
เอากลับมาไว้ไร เออ
มันต้องช่วย
นี่มาก็ยังไม่ได้ชงได้ชั่งเลย
ถ้า เอาไปไปหลายมือมัน
อ่าเด็กขึ้นลายใช่ไหม
แซ่บดิ
แซ่บด้วยบักขามแซ่บเลย
เนียนเนียนแซ่บใช่
พี่เกลือเอาไป
เออ
เกลือ
เก็บไปยัง
เอาแล้วเอาถึงเอาอันหนึ่ง
พี่หัวหน่วยหนึงนะคะทุกคน
เออ เรื่องป้า
อันนี้ก็อะไรนี่
เดี๋ยว
เอาสายบัวนะคะนี่สายบัวแล้วก็
พี่จะเอาไหม
อันนี้น่าจะเป็นยอดมะพร้าวนะคะทุกคน
ยังมีอยู่เออไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยนึ่งข้าว กินแต่ข้าวสวยเอาอยู่เออ
ยอดมะพร้าว
กะเพราโหระพาไหมจ๊ะ
แม่เพิ่งจ่ายของเก่าไปเอามาให้ติดอีกแล้ว
ใช่บักม่วงบักม่วงสุกแล้วเหรอ
เห็นหน่วยละเจ็ด
ป๊าดแต่ว่าสวยนะ
เพราะว่าเอา
อันนี้
แต่งามงาม
เห็นเขาพูดก็เลยเอาซื้อแล้วกัน
เออ งาม
เอาไว้ กินกินปีนี้ปีหน้าจ่ายเลยเนี่ย
เออ นี่
งามเลย
งามงามเบิ่ง
งามเลย
ใช่ป้าดสวยสวย
เอาไปบ่มเอาบ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง
เออต้องบ่มอีก
เออบ่ม
เนาะ
เออ
อีกสักหน่อยหนึ่ง
ถ้าเข้ามาสุกๆมันก็จะเละเนาะ
งามไปให้เออ
เออ ต้องมาแบบอย่างนี้แหละ
อืม
ข้างล่างจะบ้างเราบอกข้างล่างหน่อย
ใส่
ข้างล่างกล้องหน่อย
ได้พริกงามงามไปสอง
กะเพรา
ใช่
เลย
โหระพา แมงลัก แล้วก็
เอาพริกขี้หนู
เบิ่งพริกงามงามนี่
เอาไหมนะ
เอาเอาถุงเท่า
ไปตำ
เออ
ไหร่อ่ะ
พี่เอาสอง
สองห้าสิบค่ะ
เอาไปกินเล่นนี่แหละ
เออไปเออไปกินแบบพวกไส้กรองไส้กรอก
เออ
ใช่
นะ
มามา
ใช่
มาบ่อยอยู่ใช่ไหมพริกเนี่ย
ก็ไม่ก็ไม่บ่อยอะรอบ
พริกแดงไม่มีอ่ะพริก
พริกแดง
โลละพริกแดงขวด
ว่าจะไปเมื่อเช้า
อ๋อ
เออ
แต่เมื่อคืนไปทำงานรับจ็อบเหนื่อย
โอ้ ยตั้มเอ้ย
ไปทำไม
ไม่รู้จะเอาอะไรนักหนาเออ
ขยันมากนะคะแม่ค้า
เขาหนูให้คุณตั้งสี่จุดห้าคน
ฮะ
แม่ค้าขยัน
ที่แบบช่วยข้างแถวบ้านหนู
แล้วจ้ะทุกคนหลังจากที่เราเอิ่มแม่ค้าไทยมาขายกับข้าวที่หน้าบ้านนะคะ มาดูว่าหญิงนุชซื้ออะไรบ้างนะคะ ทุกคนจ้านี่เลยนะคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนแกะห้าร้อยกรัมนะคะ ผู้บักใหญ่เลยนะคะเครื่องกิโลนะคะสองกล่องนะคะ ทุกคนเอาให้น้องนุ่นกล่องหนึ่งนะคะ คุณแม่กล่องหนึ่งกินมันก็สิตลบอบอวนนะคะพริกขี้หนูนะคะ วันนี้ซื้อห่อเดียวนะคะเอามากินเล่นเนาะเอามากินกับเอ่อพวกแหนมพวกนี้สิอันนี้สตอแกะนะคะสามแพ็คสามแพ็คสิบนะคะสิบปอนด์นะคะ ก็ประมาณห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็สายไหมให้น้องนุ่นนะคะนุ่นอยากกินสายไหมเนาะแล้วก็เล่นโตะของสาวนุ่นนะคะ มันครบไปนี่นะมึงเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ่อแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามโอเค ครบนะคะ แล้วก็เต้าหู้ปลานะคะอ้าวเราคือเอาไม่ค่อยหลายแถวะสี่แพ็คสี่แพ็คนะคะเต้าหู้ปลา แล้วก็ถั่วนะคะถั่วเขียว ถั่วดำถั่วเหลืองนะคะก็จะเม็ดเดือยนะคะ ทุกคน เม็ดเดือยนะคะมาอันนี้นุสิมาต้มนะคะ ต้มแล้วก็เอามากินตอนเช้า ต้มซื่อๆนะคะไม่ต้องใส่อย่างเนาะเม็ดเดือยนะคะ เม็ดเดือย อันนี้ก็เสียไปแช่แข็งไว้ก่อนนะคะ อันนี้สี่แพ็คเลยนะคะสี่แพ็คสี่แพ็คนะคะเอาใส่ถุงไว้นี่เลยนะคะ ขอบคุณแม่ค้าไทยนะคะ ที่มาส่งอ่ามาส่งของแซ่บถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้แซ่บนัวครัวหญิงนุชขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีบ๊ายบายนะคะ ทุกคนมากินทุเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ